กลับมาพบกันต่อในช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ความเร็วความแรงต้องยกให้เขาค่ะ วาย แซด เอฟ R15 นะคะ และที่สำคัญต้องยกให้คนนี้ค่ะ คิวทองจริงๆ อาจารย์กำพลค่ะแหมอยู่กับเราหลายๆ
ครับผม
สัปดาห์ด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นดีไซน์ดีไซน์ เราดีไซน์มาแล้วไม่พอสำหรับเขาอาจารย์
ครับครับ
บางคนบอกว่ารถ R15 แต่งได้ไหมอ่าถ้าแต่งแต่งแบบไหนอ่ะถามแบบ Facebook เลยอ่าแนวแต่งเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับผมก็ในส่วนของรถ R15 เนี่ยนะครับแนวแต่งเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการเห็นทำกันเยอะขึ้นนะฮะในเรื่องของรถแต่งนะครับซึ่งที่เห็นในเรื่องของ basic เลยที่ส่วนใหญ่จะทำกันก็ง่ายๆก่อนเริ่มจาก step ง่ายๆก่อนนะครับทำสีล้อ
อ่า
เปลี่ยนสติกเกอร์เปลี่ยนท่อไอเสียอะไรต่างๆนะครับรวมถึง
อ่า
accessory part ต่างๆของ Yamaha เองเนี่ยที่จะมีพ่วงเข้ามาเนี่ยในเรื่องของ ชิ้นส่วนที่เป็นงาน anodize งานบีเนียมอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใส่แล้วก็เพิ่ม value เพิ่มคุณค่าให้กับตัวรถได้นะครับ
อาจารย์คะที่เห็นแน่ๆ ถ้าในแนวรถสปอร์ตแบบนี้เนี่ย มันเป็นของคู่กันเลยค่ะอาจารย์
ครับ
กับรถแต่งเนี่ยก็คือท่อ
ท่อ
ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นท่ออืม
ก็ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นท่อ หนึ่งเลยเรื่องของความสวยงาม
อ่า
นะครับคือพอพอเราเปลี่ยนเนี่ยรถ ท่อเดิมๆจากโรงงานเนี่ยนะครับมันก็จะดูตันๆนะเพราะเนื่องจากว่ามันมีในเรื่องของ มาตรฐานไอเสียที่ออกจากโรงงานเรื่อง
ใช่
รวมถึงเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับพอเป็นท่อในส่วนของ
อ่า
after market แล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเรื่องของที่จะได้มาความสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานที่จะดีขึ้นนะครับจากท่อ standard นะครับก็ตอนนี้เนี่ยของ Yamaha เองก็มีท่ออัปเกรดนะครับอย่างของโยชิโยชิมุระ
โอ้โห ใครบอกขี่ R15 แล้วไม่สามารถใส่ท่อแพงได้
ครับผมแล้วก็มีท่อโยชิมุระอยู่นะครับ
อ่าอาจารย์บอกมาเรียบร้อยแล้วท่อโยชิมุระไม่ธรรมดานะคะ
ผ่านมอกเรียบร้อยนะครับ
ผ่านมอกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ใส่แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ feeling หนึ่งที่ได้มาในเรื่องของเสียงนะครับการที่เราบอกว่าสนุกกับรถเนี่ยคือการใช้รอบสูงนะครับพอใช้รอบสูงเสร็จปั๊บเนี่ยท่อเนี่ยมันก็จะโล่งขึ้นความรู้สึกเนี่ยมันก็จะสนุกมากขึ้น
โอ้แต่เสียงมันน่าจะแน่นขึ้นนะอาจารย์
ครับมันจะสนุกขึ้น
มันได้ยินเสียงของเครื่องยนต์จริงๆออกมา
ใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
แล้วที่พัชรินเห็นใน Facebook กันตอนนี้เลย กับ Yamaha R15 โดยเฉพาะห้องของ Yamaha R15 Society น่ารักเชียวล่ะค่ะอาจารย์ขาส่วนใหญ่ชอบแต่งสติกเกอร์ คุณผู้ชมคะดิฉันบอกแนวนิดนึงเดี๋ยวดูจากรูปที่ดิฉันเอามา insert นะคะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เขาแต่งกันส่วนใหญ่จะใส่ป้ายชื่อนะ <laughs> ของห้องต่างๆที่น้องๆประจำอยู่ตามกลุ่มต่างๆแล้วก็ชิลบางคนก็ไม่เว้นนะอาจารย์บางคนก็ใส่สีสันใส่ลายใส่ขอบดูก็เป็นเลสซิ่งมากขึ้นตามแนวของเขานั่นแหละค่ะอย่างที่อาจารย์บอก บางคนตัวทุงตัวถังขอบเขิบก็ติดหมด อันนี้คือแนวสติกเกอร์จริงๆนั่นคือ up to you แล้วแต่คุณเลยคุณอยากจะทำยังไงกับรถของคุณเรื่องของสติกเกอร์ติดได้รอบหมดและยังมีจุดไหนบ้างคะอาจารย์ที่ยังสามารถตกแต่งได้นอกจากท่อ ที่เรื่องของวัสดุและอุปกรณ์แล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นรุ่นเรื่องของความ advance ของแต่ละแต่ละคนละนะครับรวมถึงสตังค์ในกระเป๋าของแต่ละคนนะครับบางทีอาจจะมีแฮนด์อลูมิเนียมโช้คหัวกลับ
อันนี้สำคัญ เออเนอะ
อะไรต่างๆนะครับที่จะดูแล้วมันเหมือนสไตล์ของรถซูเปอร์สปอร์ตมากขึ้นนะครับก็สามารถเอาเลือกหามาใส่กันได้
อาจารย์คะคันนี้เนี่ยจริงๆมันมีเกียร์โยงมาไหมโดยมาตรฐาน
ถ้าเป็นเกียร์โยงจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเราเรียกกันเกียร์โยงอยู่แล้ว
เป็นเกียร์โยงมาอยู่แล้วก็นั่นคือให้อารมณ์ของสปอร์ตจริงๆและที่สำคัญบางคนสามารถเปลี่ยนเกียร์โยงเป็นสีได้ด้วย
ครับผม ครับ
ถูกไหม
ก็ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขัดเงาแล้วก็ชุบอโนไดซ์อะไรเพื่อให้ไล่สีไล่สีอะไรได้นะ
ทำให้บางบางคนเนี่ยเกียร์โยงของเขาเนี่ยสีมันตัดกับรถนะอาจารย์ เลยทำให้รถเขาดูโดดเด่นมากขึ้น แล้วอ่าในส่วนของช่วงท้ายเนี่ยมันแต่งอะไรได้ไหมคะอาจารย์
เอ่อเห็นหลายคนฮะเขาก็ทำท้ายสั้นหรือว่า ถอดบางคนออกหาที่ติดทะเบียนใหม่อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้
คือพูดง่ายๆว่าให้มันเป็นเลสซิ่งอะเนาะให้มันใกล้เคียงกับสนามมากขึ้นแม่แล้วแต่คนที่อยากจะขับขี่ในแนวไหนแบบไหนจัดไป R15 รองรับได้หมด อาจารย์คะตอนนี้ต้องมาถามเรื่องความห่วงใยนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนคนซ้อนมีถามมาเหมือนกันฝากถามมาว่าพี่ลินคะวันเออแฟนหนูขี่ R15 ค่ะหนูจะนั่งยังไงดีคะ อันนี้เอ่อถามพี่น่ะพี่ดันถังอย่างเดียวเลยค่ะน้องคะพี่ดันไว้อย่างเดียวถูกไหมคะอาจารย์
อันนี้เรื่องเรื่องนี้ถูกต้องนะครับจะตรงนี้เนี่ยจะไปรบกวนคนขี่น้อยที่สุดละ
อ่า อ๋อ
นะครับบางคน
เหรอคะ
เกาะเอวเกาะบ่าเกาะไหล่ มันไม่ไม่ใช่ท่าที่ถูกนักนะครับอย่างรถยิ่งถ้ารถสปอร์ตไล่เรื่องของซีซีที่มันสูงขึ้นที่มันแรงขึ้นเนี่ยถ้าเราไปเกาะบ่าเนี่ยถ้าเกิดคนขี่ออกตัวไปเนี่ยมันมีแรงแรงส่งหน้า
ใช่ใช่มันจะหงายนิดนึงอ่า
หน้ามันหงายอันนี้เราจะดึงคนขี่ตกรถไปด้วยกันเลย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าที่ถูกเนี่ยนะครับเวลานั่งรถสปอร์ตเนี่ยนะครับ
เราเอาเป็นว่าเอาตั้งแต่เริ่มขึ้นก่อนกัน
ครับเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเหยียบตรงนี้ได้เลย นะครับเพราะลมสูง
ตรงนี้ตรงนี้รองรับได้เต็มที่
ใช่ใช่เหยียบตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยโอเคนะครับก็เหยียบพักเท้าขึ้นไปเลย
ฮะพูดได้ง่ายว่าพักเท้าของรถทุกคันเนี่ยแน่นหนาอย่างแน่นอนนะคะ
นะครับ แข็งแรงพอนะครับเหยียบพักเท้าขึ้นไปแล้วก็นั่งขึ้นไปนะครับตอนที่นั่งเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไป ไปจับบ่าจับไหล่จับคอ
คือคือคือตอนที่รถยังไม่ออกเราจับนิดนึงก่อนก็ได้เพื่อจัดท่านั่ง
อ่าจัดท่านั่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็โน้มมา ทิศทางเดียวกับคนขี่นะครับแล้วมือเนี่ยก็ทำในลักษณะดันดันตรงถังน้ำมันไว้
คือพูดง่ายๆว่าดันถ้านั่งลงไปแล้วให้ดันดันถังไว้ก่อน
ครับ
ถูกไหมคะถ้าเวลารถออกตัวเริ่มเริ่มสตาร์ทเนี่ยการดันถังน้ำมันเนี่ยมันช่วยอะไรให้คนคนซ้อนเนี่ยสบายขึ้นไหม
คือหนึ่งเลยเรา body ร่างกายเราเนี่ยจะถูกปรับไปตามไปตามคนขี่นะครับคนขี่เนี่ยเวลานั่งเนี่ยหลังจะไม่ได้อยู่ตรงอย่างนี้แต่หลังเนี่ยจะขี่งงมาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปนั่งตรงเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย
ค่ะ
ศีรษะของผู้ขี่หมวกกันน็อกเนี่ยเราจะเราจะเลย
อ่า
คนซ้อนเนี่ยจะอยู่ระดับที่สูงกว่า ผู้ขับขี่แล้วเวลาลมตีเข้ามาเนี่ยจะตีที่คนซ้อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องโน้มตัวมาเป็นเป็น
มันก็ต้านอีก เป็นหนึ่งเดียวกับเขา
เป็นหนึ่งเดียวกับคนขับแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ถ่ายละ <laughs> อันนี้แบบขำๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ความรักเหนียวแน่นขึ้นค่ะ
ครับผมครับผม
ขี่ R15 นะคะ
ครับมากับผู้ขี่แล้วเนี่ยไม่ต้องรังเกียจกันแล้วล่ะครับถ้ามามากันมากันแล้วเนี่ยก็นั่งนะ
แนบให้เต็มที่เลยค่ะ
นะครับผม
แต่ต้องเป็นแฟนกันนะคะ ล้อเล่นค่ะ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
แล้วถ้าผู้ชายกับผู้ชายเขาจะรู้กันอยู่
ได้ได้ผู้ชายกับผู้ชายก็นั่งแต่ว่ามันมันจะพอมีระยะห่างอยู่ตรงนี้
มีระยะนิดนึง
เนี่ย ระยะตรงนี้จะพอมีระยะห่าง
อาจารย์เอาขำเหรอคะเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะขยับมาอีกนิดนึง
นะ ต่อท้ายยาวมาหน่อยนึง
ครับผม
อ่าอาจารย์คะในขณะที่เขานั่งแล้วเขาดันถังเนี่ยในขณะที่รถขี่ไปตามปกติ
ครับ
ก็ก็ก็ช่วงรถขี่รถออกตัวไปแล้วเนี่ยอยู่ในระดับความเร็วปกติเนี่ยเขาก็
ก็สามารถ
ยืดเส้นยืดสายได้
ก็ได้รีแลกซ์ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่าที่เรานั่งแล้วเนี่ยมือเราดันที่ถังเนี่ยก็จะช่วยให้คนขี่เนี่ยรู้สึกสบายขึ้น
โอ้ทำให้คนขี่สบายขึ้นแม่เราล้วงลึกหมดเลย
ครับ
Yamaha R15 จริงๆเนี่ยเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่มีอะไรมากถูกไหมคะมันเป็นเรื่องของ performance จริงๆนั่นคือความเร็วแต่การรีดความเร็วกับ R15 ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าต้องใช้ทักษะในการขับขี่รถสปอร์ตอย่างพูดได้ง่ายว่าเต็ม max จริงๆอ่าพอเต็ม
คือขี่ให้มันสนุก
max ไปปุ๊บเนี่ยความสนุกมันก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆเทปที่ผ่านมานะคะ Yamaha R15 โดยอาจารย์กำพล พูดถึงเรื่อง feeling ของการขับขี่ให้กับคุณผู้ชมได้ใช้คำว่าสปอร์ตพันธุ์แท้อย่างแท้จริง แล้วใครที่จะไปขี่ในแนวของรถสปอร์ตที่มีระดับสูงขึ้นนั้น คันนี้เลยค่ะเหมาะสมที่สุดในการ ขึ้นต้น หรือว่าเริ่มต้น basic ของการขับขี่รถสปอร์ต
ครับ อย่างน้อยเราได้จัดตำแหน่งท่านั่งแล้วล่ะนะครับ
จนรวมไปถึงสัปดาห์นี้เราก็พูดถึงเรื่องของคนซ้อน
ครับ
เผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์กำพลเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ถ้ามีรถใหม่เราได้พบกับอาจารย์อย่างแน่นอน
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์กำพลค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ก็เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ Yamaha R15 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะ Feeling สัปดาห์หน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนั้นก็ติดตามชมให้ดีแล้วกันนะคะ มีอะไรดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมทุกๆสัปดาห์ค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับความเท่ไม่เหมือนใคร เท่ากับความสนุกเร้าใจ เท่ากับความนุ่มนวล เท่ากับความรู้สึกยึดเกาะถนน เท่ากับเทรนด์ใหม่ของการขับขี่ สองบวกหนึ่งเท่ากับ Yamaha Tricity เปิดประสบการณ์ใหม่ที่เร้าใจ